เรือนเพาะชำค่ะ เป็นเรือนที่ใส่ไม้ที่ไม่ค่อยชอบแดดนักนะคะ อันนี้ โรสแมรี่ค่ะ เราชอบมากเลยนะ เอาไว้ใส่ขนมก็ได้ เอาไว้ใส่สเต็กก็ได้นะคะ เกหลีด่าง เกล็ดนาคราชค่ะ ก่อนนี้ราคาสูงมาก สนาดูน พลับพลึงด่าง พลับพลึงนี่ เอาไปใช้เป็นยาได้นะคะ มีลูกค้าหลายท่านมาหาซื้อแล้วก็เอาไปใช้เป็นยา เดี๋ยวรายละเอียดของพลับพลึงด่างหรือพลับพลึงเนี่ย ค่อยมาไล่กันอีกทีหนึ่งนะคะว่าใช้ประโยชน์กันยังไง เราก็โตมากับไม้พวกนี้นะคะ พวกพลับพลึงเนี่ย เป็นไม้โบราณนะคะ สนใจไม้ตัวไหนก็มาดูกันได้นะคะ พันไม้เราไม่ค่อยได้ส่งอะค่ะ แต่ก็จริงๆน่ะ เอ่อ ก็มีส่งบ้าง แต่จุดประสงค์ของเราก็อย่างที่บอกอะค่ะ ก็คืออยากให้มาหาคุณยายเนาะ อยากให้มาเห็น อยากให้มาเลือก มารีแลกซ์ในสวนบ้านๆนะคะ ตอนนี้ไม้ฟอร์มโตแล้วนะคะ ต้นนี้สวยมาก โตมากค่ะ โตมาก โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสวนเราเป็นกำลังใจให้คลิปเรามีคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ